สวัสดีค่ะ พลังจิตคำทำนายกับอาจารย์กชกรนะคะ วันนี้มีคำเตือนจากไพ่มาสำหรับทุกๆคนที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ของอาจารย์นะคะ จากพลังงานหน้าไพ่ที่อาจารย์สัมผัสได้นะคะ ให้คนที่มีครอบครัวแล้วให้ระวังมือที่สามนะคะ กำลังจะเข้ามาก่อความวุ่นวายกับครอบครัวคุณ กำลังจะทำให้เกิดเรื่องทุกข์ใจ เดือดเนื้อร้อนใจสำหรับคุณ ให้ระวังคนใกล้ชิดนะคะ ที่กำลังจะเข้ามาเป็นมือที่สามสำหรับคุณ จากดวงชะตาของคุณในช่วงนี้นะคะ มีความโดดเด่นทางด้านการงานการเงิน แล้วก็มีความโชคลาภ เป็นพิเศษ มันก็จะมีอะไรเล็กๆน้อยๆที่เข้ามา ทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดใจ เหมือนเสี้ยนมาแทงเท้าตำเท้าตำมืออะไรของคุณประมาณนี้ จะมีคนหวังเข้ามากอบโกยหรือหาผลประโยชน์จากคุณในรูปแบบต่างๆ อาจจะมาขอหยิบยืมเงินขอ ยืมนู่นยืมสิ่งนู้นสิ่งนี้ที่มีมูลค่าของคุณ และคุณก็จะมีความรู้สึกว่าหงุดหงิดมากกับคนกลุ่มนี้หรือคนพวกนี้ แล้วก็ระวังคนที่จะเข้ามาแทงข้างหลังคุณนะคะ เขาจะมาหักหลัง จะมาทรยศคุณ ทำให้คุณเสียอกเสียใจ แล้วก็ทำให้คุณมีน้ำตา จะมีหลายๆคนหลายๆท่านจากพลังงานหน้าไพ่บอกอาจารย์ว่า คุณกำลังจะโดนเพื่อนหรือคนใกล้ชิดที่สนิทแบบสุดๆ กำลังจะทำให้คุณเสียใจ แล้วก็ทำให้คุณรู้สึกเสียความรู้สึก แล้วก็เฟลกับเขาไปเลยค่ะ กับคนคนนี้ จากนิสัยใจคอของคุณนะคะ จากพลังงานหน้าไพ่บอกว่าคุณเป็นคนที่มีความโอบอ้อมอารี เป็นคนมีจิตใจเมตตา ชอบช่วยเหลือผู้อื่น หรือเป็นคนที่แบบขี้สงสารคน ก็เลยทำให้คุณน่ะจะต้องมาเจอสิ่งที่กำลังจะต้องเจอณขณะนี้ เดี๋ยวก็ผ่านพ้นไปค่ะ อาจารย์ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ